พี่น้อง ชาวเสื้อแดงที่เคารพครับ ในขณะที่ท่านกำลังจะนั่งลงใหม่เนี่ย ผมขอเรียนกับพี่น้อง ชาวเสื้อแดงที่เคารพว่า ผมเชื่อแล้วครับ ว่าสวรรค์และฟ้านี้ไม่มีความเป็นธรรม ในโลกนี้จริงๆคนดีอย่างอาจารย์วรพลจะต้องเสียไปคนจันไรอย่างสุเทพอยู่ทำไมกันเล่า ผมเชื่อแล้วครับ สังคมแห่งการต่อสู้ มีเพียงแค่หมู่มิตร ที่มีจิตใจที่ต่อสู้ร่วมกัน พี่น้องคนเสื้อแดงทุกภาคส่วน มีจิตใจที่รักกัน ไม่ว่าจะที่กรุงเทพมหานครคนก็มหาศาล ไม่ว่าจะไปที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวานคนก็มากมาย มาที่สนาม700ปีแห่งนี้คนก็มากมาย ผมจึงอยากจะเรียนกับพี่น้องที่เคารพ ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็กราบในน้ำใจของพี่น้องจริงๆ ซึ่งในขณะนี้ ได้เดินทางมาถึงแล้ว และก็พร้อมจะขึ้นเวทีพบกับท่านแต่ยังไม่ถึงเวลา ขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับรัฐมนตรีขวัญใจของท่านครับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อครับ นี่เป็นการยืนยัน ว่าทุกที่ทุกเวที ถ้ามีพี่น้องแสดงเราจะยืนกันเคียงข้าง สิ่งหนึ่งที่ผมได้เกิดความรู้สึกว่าชีวิตเกิดมาแล้วมันค่อนข้างจะลำบากมาก ก็คือการได้ขึ้นเวทีที่ยิ่งใหญ่และก็กล่าวปราศัยหลังคุณจตุพรพรหมพันธ์นี่แหละครับ คุณจตุพรพรหมพันธ์ได้นำเสนอได้พูดอะไรกันไว้อย่างมากมาย สิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องที่เคารพก็คือว่า วันนี้ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เราอยากจะฝากไปถึงพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น คนพี่น้องคนเชียงใหม่เราอยากจะไปฝากไปถึงพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ตั้งตัวเองเป็นศาล ไม่ว่าจะเป็นศาลประชาชนหรือว่าจะเป็นเปาสุเทพก็แล้วแต่ แต่คนที่เดินตามนายสุเทพ คนที่ไปเชื่อนายสุเทพ นายสุเทพได้กล่าวหาพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรว่าโกงนั่นโกงนี่โกงนี่โกงนั่น ได้กล่าวหาพรรคเพื่อไทยว่ากี่โกงโกงนั่นโกงนี่ ผมอยากจะเรียนกับพี่น้องที่เคารพ ในหลายต่อหลายเวทีไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ได้พูดกันไว้ เราอยากจะฝากคุณสุเทพเทือกสุบรรณ คดีเขาแพงที่ไปโกงไปฮุบไปกินไปโกงเขานั่น ลูกชายคุณใช่ไหมที่โกงประเทศนี้ ผมอยากจะฝาก พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร ในฐานะที่เป็นคนลงสสกรุงเทพมหานคร พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครลืมคดีสปก 4-01 แล้วหรือยังไงครับ พรรคประชาธิปัตย์เจ๊งลงเพราะคดีสปก 4-01 พรรคประชาธิปัตย์ เคยสั่งห้ามแม่นายสุเทพออกสื่อเคยสั่งห้ามแม่นายสุเทพออกทีวี เพราะคดีสปก 4-01 ทำความชิบหายกับพรรคประชาธิปัตย์เพราะนายสุเทพเป็นคนทำ ทำไมถึงลืมง่ายกันอย่างนั้นล่ะครับ คดีปรส มีความเสียหายกับประเทศนี้ อย่างมากมายมหาศาล ทำไมลืมง่ายกันอย่างนั้นล่ะครับ คดีที่เกิดขึ้น นายสุเทพเทือกสุบรรณ ศาลได้ชี้ เป็นฆาตกรที่ฆ่าคน คนที่เดินตามนายสุเทพเทือกสุบรรณ มีทั้งคณาจารย์มีทั้ง อธิการบดี มีทั้งศาล คุณพอใจเหรอครับที่เดินตามหลังฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชน ท่านอธิการทั้งหลาย ผมไม่มีเวลาจะพูดกับพวกท่าน ที่เดินตามคุณสุเทพ แต่ผมจะพูดกับคนในวัยเดียวกัน จะพูดกับน้องๆนิสิตนักศึกษา ที่เขายังมีอนาคตกับประเทศนี้ เราได้ออกมาเป่านกหวีดตามสี่แยกไม่ว่า เพราะเราต่อต้านพรบแบบเหมาเข่ง เราไม่ว่า แต่รัฐบาลนี้มาจากประชาชน เมื่อมีน้องๆนิสิตนักศึกษาพี่ๆนิสิตนักศึกษา ได้ต่อต้านเรื่องนี้กันทั่วประเทศ คนที่มาจากประชาชนเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้ง นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร เขาฟังเสียงประชาชน เขาถอนพรบทุกฉบับออกหมดแล้วแล้วคุณจะต่อต้านหาสวรรค์วิมานอะไรกันอยู่อีกแล้ว ขอขอบคุณ อธิการบดี ขอขอบคุณน้องๆนิสิตนักศึกษาทั้งหลาย หลังจากการต่อต้านนี้เสร็จสรรพได้กลับเข้ารั้วมหาวิทยาลัย ขอขอบคุณอธิการบดีเมื่อการต่อต้านนี้สำฤทธิ์ผลได้กลับเข้ารั้วมหาวิทยาลัย พี่น้องที่เคารพ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมื่อวาน คนจำนวนมหาศาล ต้องยอมรับครับ ว่าม็อบของนายสุเทพเมื่อวานคนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่นายสุเทพเกิดมา มากที่สุดแต่คำว่ามากที่สุดของม็อบนายสุเทพเมื่อวาน มันมีที่ไปแล้วก็มีที่มา ได้รับการร่วมมือ จากผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดหนึ่งบอกไม่ได้ว่าที่กรุงเทพชื่อนายสุขุมพันธ์บริพัตร ได้สั่งการ ให้โรงเรียนกทมที่สังกัดกทมทุกแห่งหยุดเรียน แล้วเกณฑ์เด็กนักเรียนป.3 ป.4 มาถือธงชาติดูมันทำกับพี่น้องที่เคารพ แล้วพฤติกรรมนี้ ไม่เคยเปลี่ยน กลายเป็นโมเดลของพรรคประชาธิปัตย์ ตอนที่ไอ้เตี้ยหมาตื่น ไอ้สาธิตวงหนองเตย เป็นรัฐมนตรีจำได้ไหมพี่น้อง เกณฑ์เด็กนักเรียนมาถือธงแล้วยืนเคารพธงชาติกันจนสร้างความเดือดร้อนให้เด็กๆไปทั่วประเทศ มันคิดกันอยู่ได้แค่นั้น ประเทศเขากำลังจะเดินหน้า เขาต้องการจะรับ AEC วันนี้ ศาลโลกได้ตัดสิน ประเทศไทยได้ประโยชน์ ในที่ดินทั้งหมด 4.6 ตารางกิโล ประเทศไทยไม่เคยเสียเลยแม้แต่เซนเดียว แทนที่ประชาชนคนไทยจะดีใจโห่ร้องมันกลับต่อต้านในเรื่องนี้ดูมันทำ พี่น้องที่เคารพ มันเคยชี้หน้าด่าพรรคเพื่อไทย มันเคยด่านพดลปัทมะ ว่าทำให้เสียดินแดน วันนี้ศาลโลกเขาตัดสินแล้วเว้ยสุเทพเทือกสุบรรณว่าคนไทยไม่เสียเลย ขอเสียงโห่ร้องดังๆให้กำลังใจกับศาลโลกพี่น้องที่เคารพ ขอเสียงดังๆให้ความชัยชนะของคนไทยพี่น้องที่เคารพ เสียใจมากใช่ไหมสุเทพ เสียใจมากใช่ไหมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ศาลโลกไม่ตัดสินให้ประเทศไทยเสียดินแดน วันนี้ก็ไม่เสียดินแดนพรบก็ถอย ยอมครับ ยอมทะเลาะกันบ้าง รัฐบาลยอมจะว่ายอมเสียหน้าก็ยอม รัฐบาลนี้ยอมทุกเรื่อง แต่จะยอมให้ประเทศนี้ชิบหายต่อไปไม่ได้ยอมทำทุกอย่างแล้ว นายกยิ่งลักษณ์อดทนถึงที่สุดแล้ว เพื่อให้ประเทศนี้เดินหน้าได้ ไหนล่ะครับ เรียกร้องความปลองดอง ไหนล่ะครับ เรียกร้องความสามัคคีในประเทศ วันนี้พี่น้องที่เคารพ ผมได้เดินทางมาพร้อมกับรัฐมนตรีณัฐวุฒิ แล้วด้วยความที่ว่า ตอนแรกผมก็ไม่เอะใจสสคนหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชื่อนายเชนเทือกสุบรรณ เขาขึ้นนกแอร์ไปสุราษฎร์ธานี เราขึ้นแอร์เอเชีย มาเชียงใหม่ พี่น้องที่เคารพ เราขึ้นแอร์เอเชียมาที่เชียงใหม่เขาขึ้นนกแอร์กลับไปสุราษฎร์ ผมได้คร่าวๆสถานการณ์ว่า นายธานี จำเป็นจะต้องกลับสุราษฎร์เพราะ ขณะนี้ ม็อบของนายสุเทพเหลือคนไม่ถึง 3,000 นายธานีจำเป็นจะต้องไปขนคนขึ้นมา กลัวนายสุเทพจะเสียหน้า ม็อบบ้าม็อบบออะไรครับ จัดมาแล้ว ปล่อยโอกาสให้แล้ว สมอย่างที่รัฐมนตรีณัฐวุฒิว่าแหละครับ ไอหัวหน้าม็อบรุ่นน้อง ให้เดินสายทั่วประเทศ จัดเวทีสายล่อฟ้าทั่วประเทศ เป่านกหวีดกันมา 4-5 เดือน จัดทีหนึ่งได้ 3,000 นี่ถ้า 3,000 นี่สุเทพผมบอกให้ ว่า 3,000 จัดง่าย เอาเทศบาลแม่เหียเทศบาลเดียวก็ทำได้แล้วครับคนเชียงใหม่ทำได้ เทศบาลต้นเปาเทศบาลเดียวก็ทำได้ ฝีมือไม่ถึงจริงๆครับ แต่คำว่าฝีมือไม่ถึงเนี่ยเพราะพี่น้องที่เคารพ คนไทยวันนี้เขามีสติช่างคิด เขามีสติยังคิด เขากำลังงงเขากำลังสับสน ว่าตกลงว่าไอ้เหลืองหรือไอ้แดงกันแน่ที่มันพูดจริง ถ้าแดงพูดจริงก็แสดงว่าเหลืองมันโกหก ถ้าแสดงว่าเหลืองมันโกหกก็แสดงว่าแดงมันพูดจริง แล้วพี่น้องลองดูสิครับ ผมตื่นเช้ามา ดูข่าว แม้แต่ว่าทีวีหลายต่อหลายช่อง ไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่ เวลาคำปราศัยของนายสุเทพเปิดเกือบ20 นาที แต่คำปราศัยของนายสวุฒิแมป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  นี่มันขนาดว่ามันเชียร์กันขนาดนี้ แต่พี่น้องที่เคารพ พี่น้องที่มากันที่นี่ทั้งหมด พี่น้องที่อยู่ที่ขอนแก่นเมื่อวาน พี่น้องที่อยู่ที่กรุงเทพและพี่น้องที่จะไปรวมตัวที่สมุทรปราการในวันพรุ่งนี้ เราเดินทางกันมาถูกครับ เราเดินทางมาเพราะเราต้องการเห็นประเทศนี้ เกิดความรักเกิดความสามัคคีเกิดความปรองดอง เราต้องการเห็นว่าประเทศนี้สามารถจะเดินต่อไปได้ เรายอมให้ทุกคนกดขี่เรามานาน คนเสื้อแดงหลายต่อหลายคนเจอพวกผม เฮ้ย ปล่อยให้มันขยมอยู่ได้ฝ่ายเดียวไม่เอามันเสียมั่งเล่า พี่น้องที่เคารพ วันที่คนเสื้อแดงจะออกมาก็เมื่อจะบอกกับพี่น้องว่า เวลาสถานการณ์นี้ มันเข้าขั้นที่ว่า พี่น้องเสื้อแดงของเรานั้นจำเป็นจะต้องออกมา ปกป้องรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ที่มาจากการเลือกตั้งที่เป็นระบอบประชาธิปไตย วันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ มองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าเลย ว่าถ้ามีการเลือกตั้งแล้วจะชนะพรรคเพื่อไทยอย่างไร จึงพยายามทำทุกอย่างให้เป็นสุญญากาศทางการเมือง ให้การเมืองเกิดสุญญากาศแล้วหาทางไปขอนายกรัฐมนตรีพระราชทานหรือว่าม.7 ตามที่มันเคยทำ พี่น้องที่เคารพ ความอยาก ความกระเฮี้ยนกระหือรือ ไม่เคยลดละจากจิตใจของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ การได้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบแพ้การเลือกตั้งครั้งหนึ่ง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังหอมหวาน เดินไปในขณะที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ตั้งเคยตรัสไว้แล้ว ว่าจะพระราชทานตามมาตรา7หรือว่านายกม.7 อย่ามั่ว ถามจริงเหรอครับ พรรคประชาธิปัตย์ นอกจากพวกคุณไปมั่วเมียคนอื่นแล้วมึงจะมั่วเรื่องนี้กันอีกหรือยังไง ชีวิตของพวกคุณ มันมีแต่เรื่องมั่วมั่ว มั่วทั้งนั้น ไม่จำใส่กะลาหัว พี่น้องที่เคารพ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ออกมาประกาศ พี่น้องคนไทย เราต้องปฏิรูปประเทศไทยด้วยกัน สุเทพ คุณจะปฏิรูปประเทศไทยยังไงครับ เป็นเลขาธิการพรรคปฏิรูปพรรคตัวเองยังไม่มีปัญญาเลยครับ บอกให้เพื่อเอาบุญ ถ้าต้องการจะชนะพรรคเพื่อไทย ช่วยกลับไปปฏิรูปภายในพรรคเสียก่อน จัดองคาพยพในพรรคเสียก่อน แล้วก็จัดนโยบายในพรรคเสียก่อนแล้วมาสู้ให้ชนะพรรคเพื่อไทยแล้ววันนั้นคุณจะได้ปฏิรูปประเทศไทย แต่ในวันนี้ นอกจากจะปฏิรูปในพรรคแล้ว คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ต้องปฏิรูป จิตใจของตัวเองด้วยครับ อย่างที่คุณจตุพรว่า ผมในฐานะเลขารัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข คุณจตุพรบอกว่าต่อไปนี้ เราจำเป็นจะต้องเอาหมอที่โรคจิตเนี่ยรักษาโรคจิตทั่วประเทศไปช่วยรักษาพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าแถวเชียงใหม่ ก็เอาสวนปรุงไป แถวสุราษฎร์ก็หลังคาแดงมา ผมในฐานะเลขารัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขรับคำสั่งคุณจตุพรจะปฏิบัติพี่น้องที่เคารพ เราจะปล่อยให้คนบ้า ออกมาเพ่นพ่านแถวราชดำเนินต่อไปไม่ได้อีกแล้วพี่น้องที่เคารพ เราต้องการให้รัฐบาลประชาธิปไตย ที่มาจากการเลือกตั้ง ได้บริหารประเทศตามครรลองแห่งประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้องที่เคารพ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ผมเนี่ย มีความอึดอัดใจหลายเรื่อง อยากจะคุยกับสุเทพเทือกสุบรรณ อยากจะคุยกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คุณจตุพรก็บอก ลาออกไปแล้ว9 คน เหลืออีก151อยู่ทำไมครับ ลาออกไปเลยทั้งพรรค แล้วผมเรียนยืนยัน ต่อหน้าพี่น้องคนเชียงใหม่จำนวนหลายหมื่นคนในวันนี้ว่า ประเทศนี้ ถ้าไม่มีพรรคประชาธิปัตย์อยู่เราก็อยู่กันอย่างมีความสุขใช่ไหมพี่น้อง ถ้าไม่มีพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ใช่ประเทศนี้ต้องล่มสลาย แต่การที่พรรคประชาธิปัตย์ ได้เคยรับโอกาส ให้บริหารประเทศนี้ การบริหารประเทศนี้ ล่มสลายเพราะพรรคประชาธิปัตย์มาหลายโครงการแล้วลาออกไปเลย151 คน ที่ภาคใต้ รู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่ก็จะสู้ พี่น้องที่เคารพ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ และมวลสมาชิก9 คนลาออก สร้างกระแส ปั่นกระแส เรียกแขก แต่วันนี้แขกเขาไม่มาแล้ว ลิเกโรงนี้เลิกได้แล้วสุเทพเทือกสุบรรณ เขาจะทำงาน นายกยิ่งลักษณ์แกจะทำงาน รัฐมนตรีเขาจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้ประชาชน แล้วคนอย่างพวกคุณมาเกะกะ วันที่5 ธันวาก็จะถึงวันมหามงคล พวกคุณไปอยู่เต็มราชดำเนิน คุณจะทำกันยังไง สิ่งที่คุณกำลังทำสิ่งที่คุณกำลังคิด เก็บความรู้สึกไว้ก่อน ชนะเมื่อไรค่อยมาเป็น เราเคยบอกตลอดเวลาว่า ถ้าคุณชนะการเลือกตั้งเราไม่ต่อแย แต่วันนี้เราชนะอย่างท่วมท้น คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า พอถึงเวลาเข้าจริง ไม่ว่าคนเหนือคนอีสานคนกลาง เขาให้กำลังใจนายกยิ่งลักษณ์ เพราะนี่คือนายกของเขา หลายคนต้องการสกรีนในเสื้อตัวเอง นายกปูกูเลือกมาใครห้ามยุ่ง คุณสุเทพเทือกสุบรรณ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถ้าคุณคิดจะล้มนายกปู ไอ้ผมเนี่ยไม่เท่าไหร่ละครับ เพราะผมคนเดียว แต่ผมจะเป็นหนึ่งในจำนวนมหาศาลของคนเหล่านั้น ที่จะร่วมต่อสู้ในการปกป้อง คุณสุเทพเทือกสุบรรณ ถ้าคุณจะล้มนายกยิ่งลักษณ์จะล้มรัฐบาลประชาธิปไตยถามคนที่นี่ก่อนว่ายอมไหมพี่น้อง ยอมไม่ยอม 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 สุเทพ ขอให้ดวงวิญญาณของอาจารย์วรพลไปสู่สุคติก่อน แล้วสุเทพเทือกสุบรรณ ค่อยถึงวาระของคุณ พี่น้องที่เคารพ การเลือกตั้งทุกครั้งทุกครา ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจ กราบขอบคุณในน้ำใจพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่าน ในเชียงใหม่มี10 เขตเลือกตั้ง ท่านให้ความเมตตากับพรรคเพื่อไทย เลือกสสครบหมดทั้ง10 เขตเลือกตั้ง ขอขอบคุณจริงๆ แล้วสสทั้ง10 คนก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ขอเสียงตบมือให้กำลังใจสสของท่านทุกคน เป็นความมีปึกแผ่นที่น่ารัก เป็นความสามัคคีที่หาที่ไหนไม่ได้ ในวันที่มีความคิดแตกแยกกันบ้าง เป็นเรื่องของความสวยงาม แต่พอถึงเวลาเข้า เราทุกคนก็มุ่งมาสู่สายเดียวกันว่า เราต้องปกป้องแนวทางประชาธิปไตย เราต้องรักษาไว้ซึ่งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ในที่สุดพี่น้องที่เคารพ ยามศึกเรากลับมารบ ยามสงบเราค่อยว่ากันใหม่ ครั้งนี้เป็นยามศึกเข้าอีกแล้ว จับมือร่วมกันเถิดพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพ จับมือร่วมกันปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตย จับมือร่วมกันปกป้องนายกยิ่งลักษณ์ จับมือร่วมกันปกป้องรัฐบาลประชาธิปไตย จับมือร่วมกันเพื่อประชาธิปไตย จับมือกันเข้าไว้ เหนียวแน่นกันเข้าไว้ สุเทพเทือกสุบรรณกำลังจะล้มนายกยิ่งลักษณ์ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ประชาธิปไตยเป็นของประชาชนประชาชนคือผู้ยิ่งใหญ่สุเทพเทือกสุบรรณกำลังจะล้มประชาธิปไตยยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม พี่น้องที่เคารพ นายสุเทพเทือกสุบรรณ เวลาคุณจะคุยกับคน คุณต้องคุยแบบมีสติ ไม่ใช่คุยแบบคนบ้า คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ วันนี้พี่น้องที่เคารพ ผมต้องขอขอบคุณ และขอบคุณจริงๆครับ บางคนมาจากนู่น เขตเลือกตั้งของสสประสิทธิ์ ฝางแม่อายชัยประการสสหนิม เดินทาง2 ชั่วโมง กลับ2 ชั่วโมง มาครับ ใครมาจาก เขตเลือกตั้งสสประสิทธิ์แถวฝางครับขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ พี่น้องที่เคารพ ได้เห็นบรรยากาศเห็นน้ำใจ ลืมไม่ลงครับ ผมเองเนี่ย เคยได้เป็นผู้ประสานงานอยู่ที่ภาคเหนือ9 เดือน ได้มีความรู้สึกได้มีความ เข้าถึงจิตใจของพี่น้อง ในยามที่ว่ามีความ ที่เราจะต้องสามัคคีกันความเดือดร้อนอย่างไรเกิดขึ้นเราอภัยซึ่งกันและกัน พี่น้องที่เคารพครับ ผมมาวันนี้ มีเรื่อง จะ บอกกับพี่น้อง ผ่านหน้าจอ ไปถึงภรรยาครับ เพราะผมรู้ครับ ว่าภรรยาผมกำลังนั่งดูทีวีอยู่ครับ ขอเสียงดังๆไปให้ภรรยาหน่อยครับ และผมก็รู้ต่อนะครับ ว่าไม่ใช่ภรรยาผมคนเดียวนะครับที่กำลังนั่งอยู่จอทีวี ภรรยารัฐมนตรีณัฐวุฒิน้องแก้มก็นั่งอยู่ครับขอเสียงดังๆไปถึงคุณแก้มด้วยครับ ที่บอกว่าให้ดังๆเนี่ยครับ เพราะว่าเดิมเนี่ย เราจองตั๋วว่าจะกลับตอน4 ทุ่ม แต่พอมาวันนี้ขณะเวลานี้เข้าไปเนี่ยกลับไม่ทันครับ เลยต้องขออนุญาตภรรยา ผ่านหน้าจอทีวีว่าวันนี้ท่านรัฐมนตรีกลับไม่ทันและผมกลับไม่ทันครับ พวกผมจะกลับทันได้ยังไงครับ รัฐมนตรียังไม่ได้ปราศัย ผมนั่งรถมาจากโรงแรมละตีลานา นั่งรถมารถติด4 กิโล ต้องกระโดดรถลงขี่มอเตอร์ไซค์มา พี่น้องคนเชียงใหม่ยังเข้ามาที่สนามนี้ไม่หมด รัฐมนตรีณัฐวุฒิต้องรอพี่น้องคนเชียงใหม่ เพราะฉะนั้น ทั้งรักและคิดถึงครอบครัว แต่ เราจะทิ้งคนที่รักประชาธิปไตยไปได้อย่างไร พี่น้องที่เคารพครับ ได้พูดจาผ่านจอและสบายใจครับ ไม่เช่นนั้นกลับไปเคลียร์กันนาน ไหนบอกว่าจะกลับ4 ทุ่ม ทำไปทำมาเลื่อนเวลาอีกแล้ว เราต้องรอคนเชียงใหม่เพราะคนเชียงใหม่ยังมาไม่หมดเอาละพี่น้องที่เคารพ